สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใบเฟิร์นนะคะ ในก้านใบกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของพัฒนาการกันต่อเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงพัฒนาการเด็กในวัยหนึ่งปีค่ะ ว่าลูกเราเนี่ยในวัยหนึ่งขวบนะคะ เขาทำอะไรได้บ้างแล้วนะคะ ย้อนกลับไปนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปพัฒนาการของเด็กนะคะ วัยเก้าเดือน คุณครูได้แนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับพัฒนาการทั้งห้าด้านไปแล้วนะคะ กลับไปย้อนดูกันได้นะคะอ่าแล้วเราก็มาต่อกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะแบ่งพัฒนาการนะคะ ออกเป็นห้าด้านเหมือนเดิมเลยนะคะ ด้านแรกก็คือด้านพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ ด้านที่สองนะคะก็คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญานะคะ ด้านที่สามก็คือพัฒนาการด้านการใช้ภาษาค่ะ ด้านที่สี่นะคะก็คือพัฒนาการด้านการเข้าใจภาษานะคะ แล้วด้านที่ห้าด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือพัฒนาการด้านการเข้าสังคมและการช่วยเหลือตนเองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าลูกของเราวัยหนึ่งขวบเนี่ยจะเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วนะคะ ในวัยหนึ่งขวบนะคะ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเขานะคะ ก็เริ่มพัฒนาได้อย่างดีมากแล้วเนาะ จากวัยเก้าเดือนที่เขาเริ่มเกาะเดินไปด้านข้างได้นะคะ ก่อนที่เขาจะเกาะเดินไปด้านข้างเนี่ยเขาเกาะเครื่องเรือนในการยืนขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่พอหนึ่งขวบเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องเกาะแล้วค่ะ เขาจะเน้นในการใช้ขานะคะ อย่างเช่น เวลาที่เขากำลังนั่งยองๆอยู่เนี่ยเขาสามารถลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ หรือว่าขณะที่เขากำลังคุกเข่านะคะ เขาสามารถ ลุกขึ้นมายืนได้นะคะ โดยที่คุกเข่าข้างเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ดันตัวขึ้นมาให้ตัวเองยืนนะคะ รวมถึงในวัยหนึ่งขวบเนี่ยค่ะ สามารถเดินไปด้านหน้าได้แล้ว โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ จูงสองมือเลยนะคะ คุณพ่อจูงด้านหนึ่ง คุณแม่จูงด้านหนึ่ง แล้วก็เดินกันไปข้างหน้านะคะ ลูกสามารถเดินไปด้านหน้าได้ค่ะ แต่เรายังต้องช่วยพยุงอยู่นะคะ ด้านต่อมานะคะ ด้านที่สองก็คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญานะคะ ในวัยหนึ่งขวบเนี่ยค่ะ ลูกของเราเนี่ยเริ่มเก่งมากขึ้นแล้วเนาะ เขาเนี่ยสามารถหยิบของนะคะ มาใส่ถ้วยเล็กๆได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ อ่า ลูกสามารถหยิบนะคะ แล้วก็มาใส่ถ้วยได้แบบนี้นะคะ เขาสามารถหยิบของชิ้นเล็กๆมากขึ้นเนี่ยใส่ถ้วยลงไปได้นะคะ โดยที่ถ้วยก็อาจจะมีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เป็นถ้วยที่ประมาณนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกเราเนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในทุกวันเนาะ นอกจากนี้นะคะ ลูกเราเนี่ยก็เริ่มที่จะขีดเขียนได้แล้วค่ะ โดยเฉพาะใช้สีเทียนนะคะ ที่มีด้ามใหญ่ๆหน่อยค่ะ ลูกเราก็จะกลับเป็นจับเป็นแบบกำๆแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ขีดเขียนได้โดยที่ยังไม่ได้มีรูปทรงอะไรนะคะ เป็นการซ้อมเขียนเฉยๆค่ะ ต่อมานะคะ ด้านการใช้ภาษาของลูกเรานะคะ จริงๆแล้วในวัยหนึ่งขวบเนี่ยค่ะ เขาสามารถเลียนแบบการทำหน้าตาได้นะคะ อย่างเช่นเราทำปากจูเลยนะคะ ลูกก็สามารถทำตามได้ค่ะ หรือว่าทำยิ้ม อย่ายิ้มหวานนะคะ ลูกก็ทำตามได้เลียนแบบการทำท่าทางของใบหน้าเนี่ยได้หนึ่งอย่างค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในวัยหนึ่งขวบเนี่ยเขาเริ่มพูดเป็นคำๆแล้วค่ะ เช่นมัมอ่ะ ป๊า แม่นะคะ เริ่มพูดได้หนึ่งคำนะคะ เพื่อสื่อความหมายกับเราค่ะ
Wow.
ต่อไปนะคะ เป็นพัฒนาการด้านการเข้าใจภาษานะคะ ในวัยนี้ค่ะ หนึ่งขวบเขาจะเริ่มหยุดเมื่อเราสั่งนะคะ อย่างจริงจังเนาะ อย่างเช่น หยุดไม่ได้นะลูก อย่าหยิบ อ่ะ เขาก็จะเริ่มหยุดตามคำสั่งนะคะ หรือว่าเราบอกอ่ะ แม่ขอ ขออันนั้นหน่อย อย่างเช่น แม่ขอน้ำหน่อย เขาอาจจะหยิบส่งมาให้เราได้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มรู้จักคำศัพท์มากขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็สามารถหยิบสิ่งของให้เราได้เนี่ยหนึ่งอย่างเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดถึงสมาชิกภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคุณลุงอยู่ไหนนะคะ เขาก็จะมองหาค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มรู้จักสมาชิกภายในบ้านของเขาแล้วว่าคนไหนคือใครนะคะ เขาเริ่มจำได้ค่ะ เขาก็จะหันมองนะคะ เมื่อเราเอ่ยถึงเนาะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือตัวเองของเขานะคะ ในวัยนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะชี้ให้ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองตามสิ่งที่เขาสนใจแล้วค่ะ เช่น ชี้ไปทางนู้น ชี้ไปทางนี้ในสิ่งที่เขาสนใจเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหันไปสนใจสิ่งเดียวกับเขานะคะ
Wow.
นอกจากนี้นะคะ ในวัยหนึ่งขวบเนี่ยเขาสามารถที่จะกัดเคี้ยวกลืนอาหารได้ด้วยตัวเองนะคะอันนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ ก็คือลูกเราสามารถเคี้ยวอาหารได้หลากหลายเนื้อสัมผัสมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาสามารถจับแก้วเพื่อดื่มน้ำเองได้โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีหกอยู่บ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ลูกเราเริ่มฝึกไปนะคะ อาจจะใช้แก้วพลาสติกก็ได้ค่ะ ที่มีหูจับสองหูก็ได้ ลูกเรานะคะจะได้หยิบจับได้คล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ
Wow.
อันนี้นะคะก็เป็นพัฒนาการของเด็กวัยหนึ่งปีนะคะ ที่เรามาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ คุณครูจะเอาพัฒนาการในวัยอื่นๆมาฝากนะคะ ถ้ามีคำถามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งมาได้นะคะ ทาง Facebook ก้านใบกิจกรรมบำบัดค่ะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ